สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมแทนคุณ จิตต์อิสระครับ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเป็นทางการกับเรื่องราวที่เรายังคงดำเนินการต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติของพวกเราเลยก็ว่าได้กับการคิดสร้างชาตินะครับ การส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ๆ เยาวชนซึ่งจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของพวกเขาในอนาคตด้วยปัจจุบันที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้นะครับ โดยการคิดด้วยการออกแบบ ประเทศไทยของเรานะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องเป็นของพวกเราทุกคนร่วมมือกันสร้างและก็ส่งต่อให้กับลูกหลานครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ เราก็จะคุยกันถึงความคืบหน้าและก็กลไกความเคลื่อนไหว ก็ใกล้เข้ามาทุกๆขณะแล้วนะครับ กับวันที่เราจะได้กำหนด แล้วก็ตัดสินนะครับว่าใครจะเข้ารอบในโครงการนี้บ้าง และก็สูงสุดนั้นไม่ใช่เพียงแค่ได้เดินทางไปเรียนรู้ดูงานเห็นความก้าวหน้าของต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศอังกฤษเท่านั้น หรือได้รับเงินรางวัลเท่านั้น แต่อยู่ที่ระหว่างทางที่เราเดินทางร่วมกันในการที่จะช่วยกันมีส่วนร่วมเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง อย่างน้อยก็ภูมิใจครับ ครั้งหนึ่งถ้าใครถามว่าเราเคยทำอะไรให้กับประเทศนี้ได้บ้าง ไม่ใช่เพียงแค่เราต้องการอะไรจากประเทศนี้เท่านั้น เราก็จะได้ตอบอย่างเต็มภาคภูมิว่าเราได้ช่วยกันคิดสร้างชาติครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราสองคนนะครับ ก็อยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับ เป็นคนที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณญาณิน สวัสดิ์ชัยนะครับ นักวิจัยนโยบายของสถาบันออกแบบประเทศไทย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และก็คุณพลอยทิพย์ วณิชมณีบุษย์นะครับ นักวิจัยนโยบายเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีนะครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีนะครับ ก็ เข้าประเด็นนะครับ เราปิด รับสมัคร
วันที่เจ็ด
วันที่ เจ็ด มกราคม
มกราคมใช่ค่ะ
นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จริงๆก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่น้องๆหลายคนอาจจะต้องการพื้นที่ในการแสดงออกนะครับ เราจะเห็นได้จากข่าวคราวที่เกิดขึ้นหลายคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยมีพื้นที่ให้กับเด็กเยาวชนเลย ถึงขนาดไปยื่นหนังสือให้กับสนช.บ้าง สปช.บ้างนะครับ ว่าฟังเสียงเยาวชนหน่อยนะ ก็ให้โอกาสเยาวชนด้วย ให้มีส่วนร่วมสักหน่อย เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้ก็ของพวกเราด้วยนะครับใช่ไหม
เวทีมาถึงแล้วนี่ไงคะ
อ่า นี่คือโอกาสหนึ่งนะครับที่เราจะให้คิดสร้างชาติ แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่คิดนั้นก็จะไม่สูญเปล่าไป อย่างน้อยก็มันก็เป็นผลึกความคิดที่เกิดขึ้นเป็นแรงบันดาลใจที่จะส่งต่อต่อไป ตอนนี้ คร่าวๆเนี่ยจำนวนกลุ่มที่ส่งเข้ามามีประมาณกี่กลุ่มฮะ
กลุ่มนี่เอาที่ทั้งหมดเลยนะคะยังไม่แยกว่าส่งเอกสารเราไปสมัครประมาณเกือบสามร้อยแล้วค่ะณตอนนี้
อืม ใช่ครบอ่า อืมประมาณเกือบสามร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่ส่งเอกสารพร้อมมาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบ
อื
บางส่วนก็จะเป็นส่งใบสมัครพร้อมกับเอกสารประกอบ
ม
แต่ว่าตัวข้อมูลโครงการ เอ สี่ สองหน้ากระดาษนั้นยังไม่ส่งมา ก็จะมีอยู่อีกประมาณ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ กลุ่ม
อืม
ค่ะเราก็ยังรอน้องๆอยู่นะคะ
บางทีเขาเรียกว่า <laughs> พูดกับภาษาชาวบ้านก็ส่งมาจองที่ไว้ก่อน
อาจจะติด ส่งมาจองที่แล้วแต่ว่า
<laughs> ได้แต่เหลือก็ส่งเนื้อหามา
มีเขียนคอมเมนต์มาเอกสารโครงการจะตามไปนะครับพี่รอนิดนึงนะครับพี่
อ่า
เข้าใจว่าน้องๆอยากได้ เวลาในการกลั่นกรอง แต่ตกผลึกเราก็มี
ใช่ คณะกรรมการเอามีระยะเวลาอะไรคณะกรรมการ
ระยะเวลาใช่เรามีระยะเวลาของเรานะ อย่าอย่าเที่ยวเพลิน
อืม
เรารอน้องๆอยู่
เอ๊ะถ้าถ้าถ้าจะดูตามไทม์ไลน์ก็คือว่าเจ็ดมกราปิดรับสมัคร
ค่ะ ใช่ค่ะ คือวันสุดท้ายที่ประทับตาบน
อืม สำหรับบน
ซองไปรษณีย์
ครับหรือส่งอีเมลก็ได้ใช่ไหม
ค่ะเจ็ดมกราคมส่งอีเมลก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืมก็เหมือนกันคือเจ็ดมกรานะครับ
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้ก็สามร้อยกว่าแล้วก็ยังมีปัญหานิดหน่อยคือว่าน้องๆบางคนก็ยังไม่ได้ส่งเนื้อหาซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการที่จะตัดสินนะครับ
ใช่ค่ะ
ของพลอยล่ะมีก็ช่วงนี้ป่วยเลย
ช่วงนี้ป่วยนิดนึงค่ะ
<laughs> เพราะว่าทำงานหนักมากนะครับในการที่จะ
รับปีใหม่นิดนึง
รับปีใหม่ <laughs> เป็นไงบ้างนั่งอ่านเอกสารเยอะแล้วเห็นความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของน้องๆยังไงบ้างฮะ
คือเห็นว่าน้องๆหลายๆกลุ่มเนี่ยมีความสนใจ เริ่มเห็นมีความสนใจที่มากกว่าหนึ่งเรื่อง
ครับ
ค่ะ เริ่มเห็นใบสมัครที่ส่งกันมาอย่างน้อยสองเรื่อง สามเรื่อง สี่เรื่อง
อืม
บางกลุ่มส่งมาเป็นสิบเรื่องเลย
อ
ค่ะแล้วก็
เราแอบมีอยู่ในมือวันนี้ด้วย
ืม
ใช่
สิบ
อืม
พี่นีมีตัวอย่างให้
เรื่อง
โอ
ว่าสิบเรื่อง แล้วน้องๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ที่ส่งมาสิบเรื่องเนี่ยไม่ใช่อายุเยอะนะ
้
ไม่ใช่แบบยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรนะ
สิบกว่าทั้งนั้นนะฮะใช่ไหม
สิบเก้า ยี่สิบเองค่ะเออ
เก้ายี่สิบนั่นเอง
แสดงว่าน้องๆมีความสนใจมากๆว่า
อืม
อยากจะมีส่วนร่วม อยากจะ เข้ามามีบทบาทแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยในเรื่องที่เขาสนใจมากกว่าหนึ่งเรื่อง
ครับ ทีนี้ในส่วนที่เราจะลงรายละเอียดคุยกันสักหน่อยนะฮะเพื่อให้เห็นเป็นภาพคราวที่แล้วเราก็คุยกันถึงความเหลื่อมล้ำว่าในสังคมเราเนี่ยเรื่องที่หลายคน อาจจะยังเรียกว่าสนใจอยู่แต่ว่ายังไปไม่ถึงข้อมูลบางเรื่องเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำการศึกษาวิจัยกันเยอะเช่นความเหลื่อมล้ำนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยถูกถือครองโดยคนเพียงกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างเงินฝากในบัญชีโอกาสทางการศึกษานะฮะที่เราคุยกันว่าพอเราไปต่างจังหวัดในบางจังหวัดที่อาจจะไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะปรากฏว่าเด็กในเมืองยังไม่สามารถที่จะสามารถมีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเต็มที่อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่น้องๆหลายคนได้สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอึดอัดใจมาตั้งตั้งนานแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันมีคำกล่าวที่บอกว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่ยากจนด้วยชาติกำเนิดเขาควรจะร่ำรวยด้วยกฎหมายนะครับก็หมายความว่า
อืม
ใช่
ตัวระบบควรจะออกแบบให้เขาได้มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากร
คือเกื้อกูลไปจนถึงคนกลุ่มที่เรียกว่าขาดโอกาสหรือด้อยโอกาสตรงนั้นด้วย
อืม เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เขาเรียกว่าร่ำรวยโดยสืบสายเลือดสืบสัญชาติมาพ่อแม่รวยหาไว้ปู่ย่าตายายรวยก็จะรวยๆต่อไปไม่ต้องทำอะไรคนที่จนก็จนจนไม่มีโอกาสแหละอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขายังเขาเรียกอะไรตัดครึ่งเลยนะภาษีมรดกนะ
อืม อืม อ
เวลาพ่อแม่เสียชีวิตไปเนี่ยลูกต้องคืนให้หลวงไป
ืม
ค่ะ
บริหารจัดการ
ใช่
คืนให้รัฐกลับมาบริหารจัดการให้กับคนอื่นๆบ้างและที่เหลือก็เอาไปทำมาหากินต่อไปอย่างเงี้ยฮะนี่คือตัวอย่างหนึ่ง
อืม
เป็น เก้าสิบเก้า
ที่
ปี
ที่ผมคิดว่าประเทศไทยก็กำลังถึงยุคนั้นเมื่อเช้าลองอ่านหนังสือพิมพ์ก็มีการขยับเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูโครงการของเราดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย ทั้งนินและก็พลอยนะครับอยากจะชวนพวกเราคิดสร้างชาติ ไม่ใช่พวกเราคิดกันเองเท่านั้น แต่ว่าจะชวนน้องๆที่ชมรายการนี้ ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ แล้วก็มาฟังเสียงสะท้อนบางมุมเป็นพอเป็นตัวอย่างนะครับ เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกไปทั้งหมด เพราะว่าต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ แต่ว่าจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโอ้เด็กที่เขาคิด
ถูกต้อง
และและผมมีโอกาสได้สัมผัสกับเด็กๆนะฮะ ถ้าคุณไปคิดแทนเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมเลย
ค่ะ
ผมไปนั่งคุยกับเขาเพราะเขาชวนไปนั่งคุยด้วยเออยังไงดีผมว่าเนี่ยผมก็เล่าเล่าความคิดผมแต่ว่าผมก็บอกว่าเราช่วยกันคิดนะเขาบอกแน่นอนเขาต้องคิดของเขาเองเขามีความภูมิใจมากกว่า วันนี้มีกลุ่มไหนที่เรามานำเสนอบ้างครับ
มีน้องคนนี้ค่ะกลุ่มชื่อทีมนะคะจุดประกายความคิดสร้างอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ
โอ้โหชื่อน่าสนใจนะ
แค่ชื่อก็
จุด
ประทับใจพี่ๆแล้วนะคะอันนึง
จุดประกายความคิดสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
อันใช่ใช่ค่ะอันนึงที่ประทับใจน้องเขาเนี่ยเขาพูดในถึงในด้านของกฎหมายและกรอบการยุติธรรมที่พี่พลอยเคยแนะนำไปในเรื่องของกระบวนการเกี่ยวกับปฏิรูปตำรวจหรืออะไรเงี้ยค่ะณตอนนี้เนี่ยเขามองไปไกลกว่านั้นอีก
อืม
step หนึ่งเขาบอกว่า เดิมเนี่ยกรอบการยุติธรรมอาจจะหยุดแค่อัยการศาลหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาอยากมองเข้าไปจนถึงปลายน้ำด้วยก็คือ
อืม
ปฏิรูปในเรื่องของเรือนจำ
ใช่
อ๋อ
เรือนจำเนี่ยค่ะน้องเขา
หลังจากได้รับการตัดสินเรียบร้อยแล้วอ่า
ใช่ ค่ะหลังจากได้รับการตัดสินเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งคนที่ทำผิดที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมน้องเขามีคำถามในใจว่า แล้วทำไมมันยังมีข่าวคราวที่ว่านักโทษยังสั่งซื้อยาเสพติดได้
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทำไมทั้งที่ยังอยู่ในเรือนจำยังเกิดเหตุการณ์นี้ได้อยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
ซึ่งมันเป็น
ให้เราได้ยินถูกต้อง
เขต ควบคุมกักกันแล้วอืม
ควบคุมพิเศษแล้วอิสรภาพก็ นั่นแล้วแล้วมีคดีติดตั่
ใช
วทำไมมีมือถือ
อ
ทำไมมีเครือ
ใช
า
ข่ายดีไม่ดีไปสร้าง connection อ่า
่ ทำไมมีเครื่องยิงข้ามกำแพงมียกตัวอย่างด้วยนะ
เออ
ครับ
เขียนได้สนุกมากพี่ๆอ่านแล้วพี่ๆก็จินตนา
ปลื้มนะปลื้ม
จินตนาการกัน
ตามไปด้วยนะอืม
น้องนี่มีการทำการบ้านได้ดีจริงๆค่ะ
ก็น่าสนใจนะฮะเอ่อ
เรือนจำ
ผมเคยเข้าไหมเรือนจำ
เขาท่า เอ่อคิดว่าเอ่อไม่เคยแล้วก็ไม่อยากจะมีโอกาสที่จะเคยไปสัมผัสเว้นแต่ว่า
<laughs> เอาพลอยเคยไหม
ไม่เคย
มันมันเคยมีทัศนศึกษาที่พาน้องๆไปเยี่ยม เยี่ยมคนในเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมเคยเข้าหลายครั้งแล้วเรือนจำคือไป
ล่ะคะเป็นยังไงบ้างพี่อี้ลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึง
เรือนจำที่สวยสุดนะเชียงเชียงรายจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
แล้วก็ที่ไปบ่อยหน่อยก็จะเป็นนครปฐมไปเกือบทุกปีนะครับแล้วก็ไป
อืม
ทางใต้ยังไม่เคยแต่ว่าจะมีในในกรุงเทพก็เคยเข้าไปบ้าง
เป็นยังเป็นยังไง
นะครับที่เข้าไปเนี่ยไปทำกิจกรรมไปอบรมพัฒนาเรื่องของ
อืม
สำนึกใหม่ให้กับคนในเรือนจำที่เขาต้องโทษนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือนจำหญิงนะครับเพราะจะไปร่วมทำกิจกรรมกับเครือข่ายก็จะมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นผู้ที่
อื ม
ได้รับผลกระทบบางคนก็เหมือนกับว่า เขาก็สำนึกแล้วอ่ะมีอิสระอยากได้อิสรภาพคืนอยากได้อะไรบางอย่างที่เป็นหลักชีวิตแล้วร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็พูดตรงกันว่าถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยว่ามันทรมานทรกรรมอย่างเงี้ยจะไม่จะ
อืม
อืม
ไม่ทำผิดเนี่ยการสูญเสียอิสรภาพเนี่ยมันทำให้เขารู้สึก หดหู่ใจแล้วก็ทำให้เขาได้บทเรียนเยอะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อไปช่วยในเรื่องของการที่ลูกที่
อืม
ติดจากหญิงที่ต้องโทษ
อื
อันนี้ก็จะเป็นโครงการโครงการกำลังใจของพระองค์ภานะครับที่ได้ทรงดำริไว้แล้วก็ขับเคลื่อนโดยกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มีกลุ่มงานที่ทำงานด้านนี้ก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสได้ไปพูดคุยไปให้กำลังใจเพราะว่าจำนวนไม่น้อยนะครับที่
ม
ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ ตอนที่ต้องโทษแล้วพอเข้าไปเนี่ยเด็กไม่มีความผิด
อืม
แล้วก็ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยหลักจิตวิทยาพัฒนาการแล้วเนี่ยก็สิ่งแวดล้อมควรจะเป็นสิ่งแวดล้อมเชิงบวกที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขาหล่อหลอมขึ้นมาเป็นคนได้เงี้ยเราก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้ก็ไปช่วยกันให้กำลังใจอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะใช่
อื
อันนี้ผมว่า
ม
ต้องยอมรับนะฮะว่าถ้าพูดตรงไปตรงมาเนี่ยเรือนจำเขานั่งแออัดมาก
แออัด
แออัดมากคือตอนนั้นไปเนี่ยโอ้โหก็
อืม
คือ <laughs> ถึงแม้จะสวยงามแค่ไหนแต่ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปใช่ไหมแต่ว่า
แน่นอนใช่ค่ะ
เออแต่แต่ที่เชียงรายเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือจะมีการพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
เออมี
อ๋อ
อีกอันหนึ่งที่น้องเขาเขียนมาก็ในเรื่องนี้เหมือนกันใช่
ใช่อันนี้จริงไหมอ่ะงั้นเล่าต่อให้น้องก็เล่าต่อดีกว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนแต่ว่าพอฟังประเด็นได้ก็อยากอยากขยายเพิ่มให้
น้องน้อง ใช่ เพราะว่า ดีเลยได้ฟังจากพี่อีประสบการณ์จริงที่ไปในเรือนจำน้องเขาก็มีบอกมาเหมือนกันค่ะว่า
อืม
ตัวเรือนจำเนี่ยนอกจากที่จะ เหมือนหล่อหลอมพยายามกลับ จิตสำนึกนักโทษให้กลับมาเป็น
อืม คนดีคืนคนดีสู่สังคมอืม
เป็นคนดีแล้วอะ แต่ว่าเขาออกไปอะขึ้นชื่อว่าเคยเข้าเข้าคุกเข้าตารางติดออกมาจากเรือนจำเนี่ยก็ยากที่เขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
เคยต้องต้องโทษแล้วอืม ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเขาอยากให้มีกระบวนการที่สามารถทำให้กับนักโทษเหล่านี้มีคุณภาพมากขึ้น
อื ม
แล้วก็เปลี่ยนข้างนอกด้วยในในส่วนของเอ่อ
ประวัติ
บริษัท
เปลี่ยน
อ๋อประวัติ
ต่างๆอะไรเงี้ย
ทัศนคติของ
ทัศนคติ
ทัศนคติต่อต่อต่อคนที่คือต้องต้องมั่นใจด้วยอะว่าเรือนจำที่ปฏิรูปแล้วเนี่ยสามารถผลิต
สังคม
นักเอ่อก็เรียกว่าคนที่
อืม
มี
ดีดีพร้อม
บุคลากรเขาเรียก
คุณภาพอืม
มีคุณภาพ
คือโครงการนี้เคยเกิด
พร้อมที่จะกลับเข้าไปสู่สังคมแล้วก็ไป
อ่า กระทรวงยุติธรรมกรมคุมประพฤติในราวปีห้าสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยเคยทำโครงการคืนคนดีสู่สังคม
ใช้ชีวิตค่ะ อืมใช่
ก็คือทำอย่างที่ว่าเลยมีการประสานงานกับทางบริษัทห้างร้านที่ทัศนคติดีแล้วก็พร้อมจะรับคนเหล่านี้ให้โอกาสเพราะว่าเขาก็มองว่ามันเป็นวัฏจักรไง
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเคยกระทำความผิดแล้วไม่มีโอกาสทางสังคมก็โอกาสจะกลับไปเหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นใน
ใช่ ก็ต้อง ถูกต้อง
ใช่
เรือนจำหลายๆที่ก็เริ่มมี ฝึกอบรมอาชีพซึ่งสินค้าราชทัณฑ์นะฮะก็จะมีทุกๆปีผมจำไม่ได้ว่าน่าจะช่วงนี้แหละช่วงต้นต้นปีเพราะเตรียมตัวที่จะ
ค่ะ
กระจายออกไปเนี่ยก็มีโอ้โหตู้ใบใหญ่ไปเริ่มเลยนะ สี่พัน บาทเอง เพราะไม้เขาก็เหมือนมีการสนับสนุนและฝีมือเขานั่งดีเพราะเขามีเวลานั่งทำนั่ง
อืม
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ยังมีเปิดโอกาสให้
อะไรอย่างเงี้ยนะ
คนที่ต้องโทษอยู่ในราชทัณฑ์เนี่ย เรียนมหาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยด้วย
อื
ของม
อืม
ม
สุโขทัย
ครับ
ใช่ค่ะก็
แล้วก็จะมีห้องสมุดในเรือนจำ
ใช่ค่ะซึ่งก็ส่งเสริมให้คนที่ออกมาเนี่ยมีความรู้แล้วมันจะมีอีกโครงโครงการไม่แน่ใจเป็นโครงการหรือเปล่าก็คือว่า ให้คนที่ต้องโทษเนี่ยแต่ว่าคือมีความรู้มี skill ของตัวเองอยู่แล้วก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยสอนคนในเรือนจำกันเอง ในการที่จะดูแลรักษาอ่าอย่างคนที่เคยเป็นหมอก็เข้าไปช่วยดูแลรักษาคนในเรือนจำเ
อืม
อืม
พราะว่า คนที่เหมือนต้องโทษกันเองบางทีคุยกันแล้วเปิดใจกว่า
อืม
ยอมรับให้ช่วยเหลือมากกว่าบางคนเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าไปสอนร้องเพลงก็มีเหมือน
อืม
อืม
กันนี่ก็ได้ยินมา
อืม
เสียงเซ็กซี่นะช่วงนี้
ก็เป็น
ช่วงนี้เสียงเซ็กซี่นิดนึงค่ะแหบ
ค่ะ
หายเร็วๆหายเร็วๆฮะ
อีกหนึ่ง
อ่ะทำงานหนักอ่ะมีโครงการอื่นไหมฮะ ที่เล่าอย่างนี้นะเพราะไม่ไม่ใช่เป็นการนำเนื้อหาของน้องมาเปิดเผย แต่ว่าเป็นการที่จะให้เห็นไอเดียบางประเด็นเผื่อน้องๆหลายๆคนที่ฟังอยู่เกิด เฮ้ย อย่างนี้ก็เรียกว่าคิดสร้างชาติได้เหรอ เออ เห็นท่อระบายน้ำ เห็นทำไมน้ำมันสกปรก แล้วน้ำมันไหลลงแม่น้ำ
ถูกต้อง
เอ่อไปเนี่ยไม่มีการบำบัดที่ดีพอ น้ำทำไมสกปรกใช่ไหม ผมได้ยินว่าเมืองที่เกาหลีใช่ไหม อินชอนหรือเท่าไหร่เนี่ย ที่มันทำให้น้ำที่เคยสกปรกใสสะอาดหมดเลยใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ ใช่แต่ความจริงอัน
อืม
อืม
เนี้ยพลอยแบ่งปันเรื่องของสิงคโปร์ได้
อืม
อืม
คือสิงคโปร์เนี่ยประเทศค่อนข้างค่อนข้างเล็กใช่ไหมคะไม่มีทรัพยากรของตัวเองเลย
ครับ อืม
คือน้ำทุกหยดเนี่ยมีค่ากับเขามาก เพราะว่าณทุกวันนี้เขาก็ยังต้องซื้อน้ำที่นำเข้ามาจากมาเลเซีย
อืม
คือเขามีโครงการที่เขา plan ไว้เมื่อประมาณตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ก็คือเริ่มต้นโครงการแรกเลยเนี่ยคือทำความสะอาดแม่น้ำสายหลักของสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์ริเวอร์
อืม
เขา clean up หมดเลยค่ะ ก็คือว่านำน้ำออกจากแม่น้ำทั้งหมด แล้วก็บำบัดน้ำในแม่น้ำให้สะอาดทำความสะอาดขอบแม่น้ำอะไรเรียบร้อย เอาน้ำที่สะอาดแล้วเข้าไป
อืม
แล้วโครงการต่อเนื่องของเขาเนี่ยก็คือเก็บกักน้ำทุกหยดที่ไหลลงมาจากธรรมชาติ ก็คือเม็ดฝนทุกอัน
อืม อืม
ลงสู่ท่อระบายน้ำคือแยกกับน้ำสกปรกที่เราใช้อะนะคะ
ครัวเรือนอืมครับ
แล้วก็บำบัดเข้าสู่กระบวนการ แล้วก็น้ำที่ออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำที่สะอาดมากๆ มากจนเราไม่สามารถรับประทานได้
อืม
ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่สามารถ
อืมสะอาดมากจนไม่สามอืม
ใช่ค่ะเพราะว่ามี ไม่มีออกซิเจนอยู่ในนั้นเลยคือสิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ในน้ำนี้ได้
อืมอืม
เขาเอาน้ำเนี่ยเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม
อืม
ใช้ในระบบอุตสาหกรรมแทน
อืม
ก็คือน้ำทุกหยดของเขาเนี่ยมีการบำบัดหมุนเวียน ก็คือเขามีคิดกระบวนการเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่
ที่น้องพลอยเล่าให้ฟังใช่โครงการเอ่อ
ก็
New Water หรืออะไรหรือเปล่าเอ่ย
ใช่แล้วค่ะถ้า
เพราะว่าอีกอันหนึ่งที่เคยเสริมน้องพลอยนิดนึงมีโอกาสได้ดูทางสารคดีของรายการอะไรจำไม่ได้แล้วนะคะต้องขออภัยแต่
ค่ะ
อืม
ว่าโครงการนี้นอกจากที่เขาจะบำบัดอะค่ะพี่อี้
อืม
นำมาใช้ได้จริงแล้วเนี่ยกระบวนการทุกอย่างเนี่ยเขายังให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้
ค่ะ
อืม
สามารถเรียนรู้แล้วก็
มีการทำเป็นพิพิธภัณฑ์กันเลย
ใช่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ได้
อันนี้ อันนี้คือความโดดเด่นนะของประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ
ใช
คือการจัดการองค์ความรู้แล้วก็นำมาสู่การกระบวนการเรียนรู้
่
โดยเฉพาะกับเด็กรุ่นใหม่ๆเขาจะทำให้เป็นการปลูกฝังที่สัมผัสได้จาก
อืม เขาให้ความสำคัญกับเยาวชนมากๆค่ะ
ตัวรูปธรรมนะ ไม่ใช่แค่พูดทางทฤษฎีเห็นจากหนังสือเอกสารเนี่ยเด็ก
อืม
ค่ะ
ก็บอกว่าสร้างจิตสำนึกสร้างค่านิยม สร้างอะไรให้ท่องจำเอาโดยที่ไม่ได้เห็นว่ากระบวนการในการต่อสู้ฝ่าฟันของคนที่มีความตั้งใจตรงนั้นเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยบางทีนึกไม่ออกนะ
ค่ะ
จินตนาการไม่ออกเหมือนกัน
คือต้องร่วมมือกันระหว่างเยาวชนกับผู้ใหญ่
นะ
เราก็ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน แล้วผู้ใหญ่เราเองเนี่ย เราสามารถเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชน ตัวน้องๆเยาวชนก็สามารถใช้โอกาสนี้แหละ แสดงความคิดเห็น แล้วก็ลองบอกอะไร อาจจะน้องๆเยาวชนบางคนเนี่ย อาจจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ หรือว่าไปเรียนรู้โครงการใหม่ๆ ก็สามารถประมวลความคิด แล้วก็มาแบ่งปันต่อเยาวชนคนอื่นๆ ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะอย่างไม่ต้องพูดถึงประเทศที่พัฒนาแล้วที่ไกลเลยอย่างประเทศลาวเองเนี่ยมีโครงการที่เขาให้สัมปทานกับต่างประเทศอย่างประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาลงทุนซึ่งเขามีการจัดระบบผังเมืองใหม่เอ่อประเทศเอ่อในเมืองที่ใกล้ๆกับลุ่มน้ำโขงเนี่ยค่ะมีการจัดแบบว่าเขาเรียก town plan เนาะก็คือผังเมืองที่ดีมากๆเลยก็คือต่อยอดก็คือเหมือนกับว่าประเทศเขาอะด้อยพัฒนาพอมีคนอื่นมาลงทุนเนี่ยเขาก็สามารถพัฒนาไปได้เร็ว แล้วก็เขาก็ให้กับทางภาคเอกชนเนี่ยโอเคกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ยคือสุดท้ายมันก็เป็นของรัฐแต่ว่าคือไอเดียอย่างน้องๆไม่ต้องบอกว่าเอ้ยเราไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศไกลๆคือบางทีเราดูในสิ่งรอบตัวเนี่ยมันก็มีการพัฒนาเราสามารถเอามาเป็นไอเดียในการคิดสร้างชาติของเราต่อได้
อืม อ่ะมาดูกันที่โครงการอื่นๆบ้างนะครับ คือตรงนี้เล่าเพื่ออยากให้น้องๆ และก็ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็ได้มีความสุขร่วมกันในแง่ของว่าเราเขาเรียกว่าถ้าเป็นสำนวนโบราณเขาบอกว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี รัตนโกสินทร์นี้ก็ไม่สิ้นเยาวชนดีๆเหมือนกันนะครับอ่ะเชิญนะฮะมีอะไรที่โดดเด่นอีกครับ
ก็นอกจาก อของทีมนี้นะคะ
ทีมนี้เขาส่งมา
ทีมนี้ ทีมนี้เขาส่งมาต้องบอกว่าสิบ
สิบ
ด้านจากสิบเอ็ดด้านด้วยกัน
สิบด้านโอ้โหมีด้านการการเมืองก็บอกว่าเรื่องการปฏิรูป การเลือกตั้งให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมอันนี้เห็นด้วย แต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญคือตัวระบบอุปถัมภ์ คือบางทีคำว่าเลือกตั้งให้ได้ผู้แทนที่ดีเข้าไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเฉพาะตอนที่เลือกตั้งเท่านั้น แต่ตอนถึงรวมถึงเรื่องของระบบอุปถัมภ์เช่นว่า <laughs> เดี๋ยวเล่าแล้วเดี๋ยวยาว
น้องเขามีอินโฟกราฟิก
อันนี้อันนี้พี่อีแบบว่าประ
อินอินมากเลย
น้องเขามีอินโฟ
ประสบการณ์โดยตรง
เออ
กราฟิกมาให้เราด้วย ขออนุญาตนำเสนอนิดนึงนะคะในเรื่องของการเลือกตั้ง
เออนำเสนอเป็นภาพหน่อยนะ อ่า
เอกสารส่งมาของน้องสวยมากเลยนะคะ
น่ารักมากอ่ะ ให้พี่อี
สวยมากเห็นแวบๆนะ อันนี้นะฮะ
นี่ค่ะ เรื่องของระบบ
นี่อะไรเนี่ย เขตเลือกตั้ง สมมติว่า A แล้วกันนะอ่าเกลียดมันทั้งคนอะไรเนี่ยเกลียด
ไม่ชอบทั้งสามคนแต่ก็จำใจเลือก
เอ่อทั้งสามคนแท้ๆแต่ก็ต้องเลือกเหมือนเรื่องนะฮะ
เขาเขาเขามีบอกวิธีการด้วยนะคะ
นายทุนครอบงำพรรคการเมือง เกิดการทุจริตการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นี่ก็ตัวอย่าง แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าบางทีมันไม่ใช่แค่ตอนตอนอะไรตอน
ตอนเลือก
ตอน
ตอนเลือก
ตั้ง
เลือกตั้ง
ตั้ง
นะมันเป็นระบบอุปถัมภ์ที่นั่นกันมา
เขาเรียกว่า
อย่างบางทีผมเคยได้ยินว่านะครับมีบางกรณีเนี่ยบางบางท่านก็เล่าให้ฟังบางเขตนะบอกเออเนี่ยโอ้โหประชาชนบางท่านก็รักเรามาก อยากให้เราไปร่วมงาน งานงานศพเนี่ยเป็นงานที่จำเป็น ถ้าเป็นผู้แทนจริงก็อยากไป แต่จริงๆถึงแม้ว่าลึกๆเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบัญญัติให้เราไปหรือว่าเป็นหน้าที่โดยตรง แต่ว่าก็เป็นเรื่องความผูกพัน
อืม ค่ะ
อันนี้บางทีติดประชุมเนี่ยเขาก็บอกว่าไปไม่ได้ ขอโทษขอโพยประชาชนคนนั้น ประชาชนที่เข้าใจก็เข้าใจที่ไม่เข้าใจก็มีบอกเคยได้ยินเขาเล่าว่าถึงขนาดบอกว่าเนี่ยคุณประชุมเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พ่อผมตายครั้งเดียว
อ
คุณจะเลือกอะไรเงี้ยืโอ้โห
ม
ใช่
ผมฟังเรื่องเรื่องนี้แล้วก็อืมบางทีก็ต้องต้องยอมรับว่าบางทีความคาดหวังของประชาชนที่มีต่อผู้แทนโอ้โหแต่ผู้แทนหนึ่งคนเนี่ยเมื่อก่อนนี้แทนแสนแปด
ค่ะ อืม
ประชาชนแสนแปด
ตอนนี้เขตก็ต้อง
ตอนนี้เขาจะสองแสนห้า
ย่อยลงอืม
ย่อยลงมาเรื่อย
น่าจะใหญ่ขึ้น แต่ว่าก็
เขา
ก็อาจจะต้องทำงานหนักขึ้น แต่ว่าโดยการออกแบบเนี่ย
ใช่เราอาจจะต้องลองดูว่า คส
ใช่
ทาง คสช. ทางรัฐบาลเนี่ยจะมีวิธีการเลือกตั้งแบบไหนออกมานะ
ใช่ ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่างานบวชงานศพงานแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะมาก
ภาษีสังคมเยอะภาษีสัง
ทำยังไงถึงจะสามารถที่จะสกรีนงานเหล่านี้ให้ประชาชนเข้าใจว่าผู้ที่ไปเป็นผู้แทนเนี่ยคือไปทำงานระดับภาพใหญ่
อืม
ไม่ใช่ว่าท่านไปเลือกนะเขาเป็นนายเขาเป็นอะไรไม่เคยเห็นหน้าเห็นหน้าไม่ใช่ดูสิ่งที่เขาทำโปรไฟล์ดูความรู้การศึกษาเขาดูวิธีการปราศัยพูดคุยว่าเขามีหลักเกณฑ์หลักการอะไรเพราะว่าถ้าเรา
ใช่ อืม ดูนโยบายเป็นหลัก
ถ้าเราใช้
ๆใช่
ใช้ตัวบุคคลจนจนเปลืองอ่ะจนเปลืองแล้วบางทีกำลังใจเรี่ยวแรงจะไปไปอะไรอ่ะไปทำงานใหญ่บางทีก็ไม่มี
ค่ะ ใช่ ๆนี่เห็นด้วย
เราก็จะได้คนไหว้ไหว้เก่งนะฮะสวัสดี
อา
อืม
ครับพ่อจ๊ะแม่จ๋าเก่งเนี่ยบางทีก็
มือไม้อ่อนพูดจาหวาน
ซึ่งก็จำเป็นนะแต่ว่าผมคิดว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนนี่มองมองแบบตรงไปตรงมาไม่ได้มองว่าต้องเข้าข้างคนใดคนหนึ่งหรืออคติกับสิ่งหนึ่งใดแต่ว่าถ้าเราได้คนที่ทำงาน
ใช่ ค่ะ
put the right man on the right job จริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้งานที่มันควรจะเป็นงานระดับใหญ่มันเดินไปได้เนาะ
มันต้องมีความสมดุลกันนะคะว่า
อันนี้ อืม
เอ่อ ผู้แทนเนี่ยต้องมีความเข้าถึงประชาชนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเป็นตัวแทนของประชาชนในการกำหนดกฎหมายกำหนดทำงานเป็นปากเป็นเสียงแทนเขาได้ด้วย
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม
อย่างทำไมเราถึงได้มีผู้แทนในระดับท้องถิ่น
ใช่เนี่ยอาจจะต้องใช้ผู้แทน
ผู้แทนในระดับ อ่า ประเทศเพราะว่างานท้องถิ่นกับงานในระดับเขตระดับประเทศเนี่ยมัน
อืม
มันมีความแตกต่างกัน
แตกต่างกันอืม
เราต้องแบ่งหน้าที่กัน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือบางทีความคาดหวังของประชาชน ซึ่งอันเนี้ยสืบเนื่องต่อมาจากการที่บางทีเราไม่ได้ให้ความรู้
อืม
ที่ดีพอกับประชาชนในเรื่องของการเลือกตั้งและหน้าที่ของผู้แทน
อืมใช่
อืม
ใช่ไหมคะ คือถ้า
รวมทั้งหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมด้วยอืม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีการสืบต่อเนื่องในการที่ให้ข้อมูลที่เต็มที่ว่า เอ่อ หน้าที่ของผู้แทนคืออะไร
อืม
เขาจะต้องทำหน้าที่อะไรให้กับเรา
อืม
อันนี้ก็อาจจะลดปัญหาที่พี่อีเจออย่างงี้ก็ได้
โอ้โหยังเคย
ต้อง ต้องบอกเลยนะว่าพลอยเคยไปช่วยเขตพี่อีหาเสียงตอนที่พี่อีเป็นเลือกตั้งอยู่
อืมอืม อืม บางคนเคยได้ยินบางท่านเล่าให้ฟังว่าเคยถึงขนาดว่าขอให้เลี้ยงเหล้าเลี้ยงอะไรเงี้ยหลายหมื่นบาทโอ้โหปฏิเสธโอ้โหโดนด่าเละเลยทั้งนี้รักกันมาชอบกันมาเนี่ยผมไม่ว่าวัฒนธรรมหรือค่านิยมดีกว่าอย่าเรียกวัฒนธรรมเลยค่านิยมเหล่านี้ต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ ใช่
ทำยังไงให้เราได้การเมืองได้นักการเมืองที่เป็นตัวแทนคนดีๆเข้าไปทำหน้าที่ได้จริงๆโดยที่ไม่ต้องจ่ายสตุ้งตังเพราะว่าเวลาจ่ายมันไม่ได้เฉพาะตอนจ่ายตอนซื้อเสียงเลือกตั้งหรอกเขาจ่ายเนี่ยเบี้ยรายไปทางเยอะมากเลยเนี่ยแล้วมันก็ทำให้คนที่ไม่มีสตังค์แต่มีความคิดดีมีการศึกษาดีเนี่ยเข้าไม่ถึงเขาไม่มีโอกาสเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายแล้วก็เลยเป็นเหตุที่น้องบอกเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่
นายทุนพรรคมาครอบงำเอาเป็นว่ายาวแล้วกลับมา <laughs> คืออินมากกับเรื่องนี้แล้วก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้จริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ตามแต่ก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ไม่ ถูกต้องซึ่ง ซึ่งจะบอกว่าน้องเขาก็ได้เล็งเห็นถึงจุดนี้นะเขาก็ยังมีเสนอเลยว่าทำไมไม่ให้ประชาชนมีสิทธิ์ให้ตัวเองเนี่ยเป็น
อืม
พูดแทน
เป็นผู้สมัคร
อ๋อ
จริงๆก็ได้หมดนะ
สังเป็นอิสระ
ใช่เป็น
ตอนนี้เป็นเอ่อ
ใช่ไหม
อิสระใช
อ๋ออิสระไม่
คะ
่
ต้อง
อืม
ค่ะ
สังกัดพรรคใช่ไหม
ใช่แต่ว่าในในในเบื้องลึกรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องให้โอกาสน้องเขามา
อ่าต้องไปอธิบายอันนี้ก็เราก็
อธิบายกัน
ไม่แต่ว่าในเรื่องนี้ก็มีการถกเถียงกันอยู่เนาะว่า
ค่ะ
ค่ะใช่
ดีไม่ดีบางคนบอกว่าเดี๋ยวพอนั่นใครก็ไปเนี่ยเอาอกเอาใจได้
อืม
ขึ้นมาหอนหอนดังกว่าเดิมอะไรอย่าง
ก็ได้มาเออ แล้วก็
<chuckles>
นี้
<laughs> เอาเป็นว่านั่นเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ลงรายละเอียดเยอะเอาผมอยากจะอ่านตรงนี้ให้ให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเบรกกันสักครู่นะฮะก็จะพูดถึงเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินก็พูดถึงการปฏิรูปความโปร่งใสของผู้บริหารราชการแผ่นดินอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อกฎหมายกับกรอบการยุติธรรมซึ่งเรื่องนี้เป็นคนที่ด้านที่ส่งน้อยน้อยมากใช่
ค่ะ ผู้บริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะใช่ค่ะ
ไหมพลอยนะส่งน้อยมากนะครับก็พูดถึงเรื่องการปฏิรูปวงการตำรวจและเรือนจำที่นินเล่าให้ฟังนะครับ
ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่
ปฏิรูปท้องถิ่นคือรูปอบอปทนะครับแล้วก็ด้านการศึกษาคือปฏิรูปบุคลากรด้านการศึกษาซึ่งขาดแคลนมากนะฮะเศรษฐกิจก็คือชาวนาสำราญราคาโฉมใหม่
บุคลากร ราคาข้าว
ใช้ไร ราคาข้าวโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมฟันกำไรแน่นอนโอ้โหมีสโลแกนให้เสร็จเลยนะฮะ
อาจจะตก
<laughs> นี่น่ารักมากทีเดียวนะฮะแล้วก็เรื่องพลังงานคือปฏิรูปพลังพลังงานเพื่อความยั่งยืนสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็เรื่องของอะไรฮะเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเออนี่น่าสนใจเรื่องสื่อมวลชนก็อาจจะพูดถึงเรื่องของคนข่าวพิวัตรสื่อนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือด้านอื่นเรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนี่คือตัวอย่างนะฮะแต่ในรายละเอียดนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเป็นความลับไว้นะฮะให้กรรมการไปพิจารณาดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายมีผลดีผลเสียเหลื่อมล้ำกันนะฮะแต่หัวข้อเนี่ยเราเล่าให้ฟังได้เพราะมันก็มีหัวข้อเราก็ประกาศโดยไม่ได้ปิดปิดบังอยู่แล้วช่วงนี้พักสักครู่นะฮะให้พลอยได้จิบน้ำชาสักเล็กน้อยให้เสียงหายเซ็กซี่นิดหนึ่งหรือว่าเซ็กซี่นิดนึงดีอยู่แล้วนะแซวเล่นๆนะฮะโอเคนะครับพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อกับคิดสร้างชาติครับ